เรามาเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ เป็นเรื่องค่าคาดหมายนะคะ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเรื่องนี้ไม่ยากแต่เขียนเยอะมาก แล้วก็มีสูตรต้องจำด้วยเรามาดูอันแรกเลยค่ะ ค่าคาดหมายนะคะ expect value นะคะ ใช้แทนด้วยอันนี้นะ mu x มาบอกแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับสถิติเนาะครูอ่านว่า mu x นะคะ mu x เกิดจาก sigma xi คูณกับขออธิบายก่อน แปลว่าหนูต้องเอาอีก้อนนี้มาคูณก่อนนะ xi คูณกับ px นะคะแล้วก็ sigma คือผลบวกค่อยเอามาบวกกันทีหลัง อ่ะ อันเนี้ยหนึ่งตัวแล้วก็ต้องจำ เรามาดูของเราเลยนะคะ จงหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม เราก็มาดูอันนี้ อันนี้คือโจทย์เดิมเนาะจำนวนพี่น้องนะคะ ไม่มีพี่น้องเลยมี 6 คน ความถี่สัมพัทธ์ในที่นี้ก็คือ px เนาะ 5นี้เป็น x นี่เป็น px เมื่อ x เป็น 0 ก็ได้ 0.12 เมื่อ x เป็น 1 ก็ได้ 0. ได้ px เท่ากับ 0.44 แบบนี้ เราก็มาเข้าสูตรเลยค่ะ เขาทำมาให้แหละ ค่าคาดหมายนะคะ p mu x mu x เท่ากับ 0 คูณกับ x ไง xi นี่คือ xi x x 0 x 1 x 2นะ x 0เป็น 0 คูณกับ px 0ต่อมา x 1 1 ก็คือ 1 คูณกับ px 1 นะคะ แล้วก็ 2 นี่คือค่า x เนาะ xi คูณกับ px 2 ไปเรื่อยๆ คิดเลขออกมาได้เท่านี้ 1.44 ได้ค่าคาดหมายแหละคือ 1.44 เขาบอกว่าจากบทเรียนที่นักเรียนเรียนมาเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เราก็สามารถหาเลือกเอาสถิติมาหาได้เหมือนกัน ก็คือเอา x คูณกับ f คูณกับ x คูณกับ x อ่ะดูนี่ อันนี้ x อันนี้ก็คือ f อ่ะ อันนี้ของเราก็คือ โอ้ อันนี้ก็ของเราก็คือ sigma fx นั่นเอง x bar เท่ากับ sigma fx ส่วน n ก็คืออันนี้นะคะ ได้ค่าเท่ากัน อ่ะ เรียบร้อย แล้วเขาบอกว่าจากตัวนี้นะคะ เราแยกออกมาเป็นก้อนนี้ คูณกับก้อนนี้ 1 คูณกับ 22 ส่วน 5 50 2 คูณกับ 17 ส่วน 50 คิดเลขออกมา มันก็จะได้สูตรเป็น อันนี้ก็คือ xi ไง xi อันนี้ก็คืออะไร px ใหญ่เท่ากับ x เล็ก ก็คือสูตรเดียวกัน อ่ะ สรุปก็คือจำสูตรนี้หนึ่งสูตร ต่อมาข้อ 5 เขาบอกว่าวงล้อเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเล่นได้แต้มคี่จะได้เงินรางวัล 20 บาท แต้มคี่ 1 3 5 7 แต้มคู่ก็มี 1 2 3 4 5 6 มีหมด 6 ช่อง ถ้าได้แต้มคี่ได้เงิน 20 บาท แต่ถ้าไม่ได้แต้มคี่ก็คือก็ไม่ได้เงิน แต่ทุกครั้งที่เล่นก็จะเสียตังค์ครั้งละ 10 บาท อยู่นี่จากโจทย์ เราก็มาดูค่ะ ตัวแปรสุ่ม ตัวแปรสุ่ม x คือกำไรหรือขาดทุนจากการที่หมุนวงล้อ บอกว่าถ้าเล่นได้ได้ 20 บาท แต่เราต้องเสียค่าเล่นครั้งละ 10 บาท เพราะฉะนั้นอี10ตัวนี้มันมาจาก 20 ลบ 10 เล่นได้ 20 แต่ต้องเสียค่าเล่นไปแล้ว 10 บาท เพราะฉะนั้นค่า x ตัวแปรที่เป็นไปได้ก็คือ 10 ส่วน e ลบ 10 ตัวนี้ก็คือ เล่นไม่ได้ก็คือ 0 บาท แต่ฉันเสียค่าเล่นไปแล้ว 10 บาท มันก็เลยเป็นลบ 10 นะคะ เราก็จะได้ px ของ 10 ก็คือกรณี px ที่มันเล่นได้ เราก็จะเป็น 4 ส่วน 10 4 คืออะไร เนี่ย 1 3 5 7 มี 4 ช่องจากทั้งหมด 10 ช่อง ได้ 4 ช่อง ต่อมากรณีที่ขาดทุน 10 บาทนะคะ มีทั้งหมด 6 ช่อง เป็น 6 ส่วน 10 เราก็มาหาค่าคาดหมาย ค่าคาดหมายก็คือเอา x คูณกับ px นะคะ x 2คูณกับ px นะก็ได้แล้ว ได้ปรากฏว่าได้ค่า mu x เท่ากับลบ2นั่นแปลว่าขาดทุนครั้งละ 2 บาท ยิ่งเล่นยิ่งขาดทุนนะคะมาประมาณนี้ ต่อมาข้อ 2 นะคะ นิยามที่ 2 ก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง สูตรก็คือสูตรนี้เลยเห็นไหมอันนี้ไม่ยากไม่ยากอะแต่ว่ามันเยอะต้องจำสูตรด้วย สูตรตามนี้เลยนะคะ ก็คือซิกมาของ xi ลบ mu x ก็คือไอ้ที่เราหาเมื่อกี้นะคะ เราต้องหาเมื่อกี้ให้ได้ก่อน คูณกับ px ใหญ่เท่ากับ x เล็ก ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พอมันเป็นกำลังสองปุ๊บ มันก็เรียกว่าความแปรปรวน เรามาดูตัวอย่าง เหตุการณ์ที่ขึ้นหัวนะก็มี 0 1 2 3 ใช่ไหมคะ px ของเราจากข้อเดิมได้มาแล้วตามนี้ ต่อมาหา mu x ค่ะ mu x เกิดจากอะไร เกิดจาก x คูณกับ px เอาคู่นี้มาคูณกัน เอาคู่นี้มาคูณกัน คูณกันเรียบร้อยเขาคิดเลขมาให้เราเรียบร้อยแล้วได้ 1.5 ได้ mu x เท่ากับ 1.5 และมาหาค่าคาดหมายค่าคาดหมายคือ 1.5 มาหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย เราก็ยังไม่ต้องไปใส่รูทเราก็เป็นส่วนเอาเป็นความแปรปรวนก่อน ความแปรปรวนก็คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยยกกำลังสอง อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะพอยกกำลังสองเป็นความแปรปรวนนะคะ เราก็มาคิด สูตรคืออะไร สูตรคืออะไร เลื่อนไป ก็คือ xi ลบ mu x กำลังสองแล้วค่อยคูณกับ นี่คือ อ่ะ ดูสูตรทีละตัว xi ลบ mu x กำลังสองคูณกับ px 0อันนี้คือต้องดูดีๆนะ x ก็คือ 1 เมื่อกี้ x เป็น0นะ 1 คูณกับ 1.5 มิว x ได้ 1.5 กำลัง 2 แล้วก็คูณกับค่า px เท่ากับ 1 ต่อมาบวกด้วย 2 ลบ 1.5 ยกกำลัง 2 คูณด้วยค่า px 2 ต่อมา 3 ก็คือ xi ลบ 1.5 กำลัง 2 คูณด้วย px 3 px เท่ากับ 3 คิดเลขออกมาให้เรียบร้อยแล้วได้ 0.75 ต่อมาต้องการ อันนี้คือความแปรปรวน ต้องการส่วนเบี่ยงเบนก็ take root เข้าไป ใส่ root เข้าไป จบ ตัวอย่างก็สั้นดี แต่แบบฝึกหัดเราไม่สั้นเลยนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ เคสนี้บอกว่าโยนเหรียญเนาะ โยนเหรียญผลบวกจากเมื่อกี้เลย จากตัวอย่างเมื่อกี้เลยก็จะมี2ถึง12 ทำหามิว y อ่ะ อันนี้เขาให้เป็น y แล้วก็เป็นมิว y มิว y นะคะ เอา x คูณกับ px นะคะทำไปเรื่อยๆ บวกกัน แล้วก็ได้เท่ากับ 7 ไปเร็ว ต่อมาหาความแปรปรวนก่อน หาความแปรปรวนก่อนนะคะ สูตรของเราอะไรก็คือ x I ลบมิว x กำลังสองคูณกับ px นะคะ แล้วคิดเลข พอคิดเลขได้ความแปรปรวนได้ 5.83 เอามาถอดรูทเพื่อหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ได้ประมาณนี้ เรามาดูตัวอย่างของเรา ตัวอย่างของเราไม่ธรรมดาเลย ขอเขียนก่อนเลยเพราะมันใช้เวลานานมาก ถามเพื่อนที่ทำในห้องได้เลยใช้เวลานานมาก อ่ะ เรามาดูของเรา โจทย์ให้ข้อถูกข้อผิดให้ข้อถูกมา เหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้เลย ให้จำนวนคนมา หา px ซึ่งจริงๆเราหาไปแล้วนะคะ อ่ะ px ก็เขียนในรูปเศษส่วนในตัวนี้ ทำเป็นทศนิยมเลยก็ได้นะคะ px ทบทวนนิดนึง px ก็คืออะไร ก็คือเอาจำนวนคนตั้งหารด้วยทั้งหมด คนทั้งหมด ก็เป็น0ส่วน40 1ส่วน40 2ส่วน45ส่วน40 6ส่วน40นะคะ พอได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มาเข้าสูตรของเรา อันนี้เขียนให้ละเอียดเลยนะเนี่ย สูตรของเรานะคะคือ sigma x ก็เป็นxi เป็น0คูณกับ px บวกด้วย x 1คูณกับ px 1บวกด้วย x 2คูณกับ px 2บวกด้วย x 3คูณกับ px 3ไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบทั้ง11ตัว แล้วก็คิดเลข คิดเลขออกมาเรียบร้อยนะคะ คิดเลขออกมาเรียบร้อย ได้ค่า mu x คือก้อนนี้ 5.675 ได้ค่า mu x แล้ว ได้ค่าคาดหมายแล้ว ภาษาไทยคือค่าคาดหมาย ให้หาความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอลังการมากนะคะหนู ไปดูด้านข้างเลยค่ะ เพราะว่าที่ไม่พอ อยู่นี่ อ่ะ เราก็จะได้ x คูณกับพูดผิด x 0 x ตัวแรกเป็น0เนาะ0ลบ mu x ก็คือ 5.675 กำลัง2คูณด้วย0ส่วน40 ต่อมาตัวที่ 2 เป็นลบ mu x ก็คือ 5.675 กำลัง2คูณด้วย px 1ก็คือ1ส่วน40 แบบเนี้ยทำไปทุกตัวเลย เอาใหม่นะ ฟังเธอฟังไม่ทันเอาใหม่นะ ต่อมาอันนี้ก็คือ x เป็น2ลบกับ mu x นี่นะ x เป็น2ลบกับ mu x กำลัง2เอามายกกำลัง2ก่อนนะ แล้วคูณด้วย2ส่วน40 ตามสูตร ต่อมานะคะ x เป็น3คูณกับลบกับ mu x ก็คือ 5.675 กำลัง2คูณกับ px 3เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันเสียเวลามากเห็นไหมนักเรียนอ่ะเราก็ช่วยกันทำมาเรียบร้อยแล้ว ได้ตามนี้เลย ได้ความแปรปรวนคือ 5.54 นะคะ ความแปรปรวนคือ 5.54 ตรงนี้นะ ได้ไฮไลท์ดีกว่าเดี๋ยวมองไม่เห็น ความแปรปรวนคือ 5.54 ได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือใส่รูทเข้าไป 2.35 จบ นี่คือข้อ 1 ของเรา นะคะ ข้อ 1 ของเรามี 2 part นะ part แรกหา mu x คือก้อนนี้ อีก part หนึ่งก็คือตรงนี้นะคะอ่ะเผื่อจะแคปหน้าจอ อันนี้คืออันแรก ให้แคปหน้าจอก่อนอ่ะแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ หรือจะค้างไว้กด stop ก็ได้นะต่อมา นี่ข้อเดียวกันนะ คุณนักเรียน ข้อเดียวกันเลยนะจ๊ะ ถึงนี่เลยนะคะ ถึงไฮไลท์สีเหลืองเนี่ย ย่อ แค่ลอกก็เหนื่อยแล้วนักเรียน ถ้าออกสอบอะไรยังไง เดี๋ยวรู้แล้วจะมาบอกนะ อ่ะ เรียบร้อย ต่อมาข้อ 2 โอ้ ข้อ 2 ก็ไม่ธรรมดานะ ข้อ 2 ว่ามีเบี้ย 6 ใบ เป็น 3 มีขึ้นระบุหมายเลข 3 5 6 7 8 11 นะคะ สุ่มหยิบมา 2 อัน หยิบแล้ว โดยหยิบทีละอันนะ หยิบแล้วก็ไม่ใส่คืนด้วย ตัวแปรสุ่มก็คือ x ใหญ่ ให้เป็นผลบวกทำไมฉันต้องขยายสิ x ใหญ่นะคะ เป็นผลบวกของแต้มทั้งหมด อันนี้คือรวบรัดตัดตอนแล้วนะ หา sample space ก่อน sample space นะคะ ก็คือ6คูณ5ได้ 30 หยิบทีละอันไง หยิบแล้วไม่ใส่คืน ได้ 30 วิธี sample nx 30 วิธี x sample space นะคะ ก็ไล่ไป 35 36 37 38 31 แล้วก็ต่อมาก็เป็น 5 6 3 5 5 3 นะ เป็น 5 3 5 3 5 6 5 3 5 6 5 7 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนตัวสุดท้ายก็คือ 8 กับ 11 เขียนไว้แค่ตรงนี้แหละ ไม่ได้เขียนเยอะนะ มัน 30 มันเยอะ ถ้าจะเขียนก็เขียนได้อะเราก็มาดูผลบวก เขาต้องการผลบวก ผลบวกที่น้อยที่สุดก็คือ3บวก5ได้ 8 ผลบวกที่มากที่สุดก็คือ 19จ้ะ อยู่ตรงนี้จ้ะ ดูตรงสีชมพู อะลังมากนะคะ เริ่มที่ 8 9 10 11 12 12 อยู่นี่นะ 12 นะ 12 อยู่นี่ 8 11 12 13 นะคะ อยู่ตรงนี้ ไล่ไป ไล่ไปจนครบ 19 แล้วก็ดูว่าผลบวกได้ 8 มีกี่ตัว ปรากฏว่ามี 2 ตัว ผลบวกได้ 9 มี 2 ตัว ผลบวกเป็น 10 มี 2 ตัว มี 2 ตัวหมดเลย ฉันสรุปให้ฟัง ยกเว้น ผลบวก 11 และ 13 และ 14 ที่มีทั้งหมด 4 ตัว เวลาหนูทำเสร็จหนูเอาทุกตัวมาบวกกันว่าเฮ้ยแต่ละตัวบวกกันมันครบ 30 หรือเปล่า ถ้าครบ 30 แปลว่าเราโอกาสถูกเรามากแหละนะคะ สรุปใหม่ ผลบวกแต้มอื่นได้เป็น 2 หมดเลย ยกเว้นผลบวกที่แต้มที่เป็น 11 13 14 มีทั้งหมด 4 ตัว ได้และอันเนี้ย px นะ แค่ px ก็ไม่ต้องทำอะไรแหละอ่ะ px คือครูที่ตัวที่ครูเขียนปากกาสีดำนะคะ เขียนมาเขียนหน่อยก็ได้ ปากกาดำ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 อันนี้ก็จะเป็นแป๊บหนึ่ง2ส่วน30อันนี้ก็จะเป็น2ส่วน30ลงมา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 ทุกอันเลยอย่าลืมก้อนนี้นะ เวลาจดไปนะคะ2ส่วน30อ่ะหาค่าคาดหมายที่ไม่พอหรอกนะนักเรียน ไปจดใส่กระดาษต่อ ค่าคาดหมายนะคะ ตัวใหญ่ดีมาก ผลบวกเป็น8เนี่ย ผลบวกเป็น8คูณกับอะไร คูณกับ px เราทำเป็น2ส่วน30มีค่าเท่ากับ 0.678 อยู่นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ4ส่วน30มีค่าเท่ากับ 0.13 อยู่นี่จ้ะเมื่อกี้พูดผิดอ่ะ 0.067 78 อะไรอะ 0.067 นะคะ เราก็เอา8คูณกับ 0.067 9คูณกับตัวนี้ 10คูณกับตัวนี้ 11คูณกับ11 มันมีทั้งหมด 4 หลัก 13 12 หายไป 12 คูณกับ 0.067 นับหลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ผิดเหรอ ไม่ผิดหรอก มันน่าจะแบบลบไปปะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อะไรหายไปนะจิ้มแป๊บหนึ่ง 12 คูณ 0.804อ่ะ ใช่ คุณลืมจริงนะเนี่ย เอาใหม่ เอาแต่ละตัวมาบวกกันนะคะ 8 คูณจุด067ถูก ถูก แล้วก็ 11 คูณจุด0ถูก ขอคิดแป๊บหนึ่ง จุด5บวกจุด603บวกจุด67บวกจุด143บวกจุด169บวกจุด82บวกจุด1.072บวก 1.139บวก 1.206บวก 1.273บวกจุด804แก้จ้ะ ได้ 13.248 อ่ะ ปัด3 2ตำแหน่งพอ อุ๊ย 13.25 นี่คือมิวของเรา พอมิวผิดทุกอย่างมันก็ผิดไปเลยนะคะนักเรียน ต่อมาหาความส่วนอะไรนะ ความแปรปรวน เราก็ได้ 8 ลบกับก้อนนี้ ยกกำลังสองแล้วคูณกับ 0.067 ทำอย่างเงี้ยนะคะ ใส่สูตรอย่างเงี้ยทุกตัวเลย แล้วก็คิดเลข เอาไปคิดมานะ ทำอย่างเงี้ยทั้ง 12 ตัว เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ข้อ 3 อันนี้คือทำข้อ 2 ให้แล้ว แล้วก็เหลืออีกข้อหนึ่งคือข้อ 3 ไปฝึกทำเอง ข้อ 3 เลขน้อยแล้วมีแค่นี้เองนะคะ ไปทำเองมา โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ